เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอกสารราชการไทยที่เราเห็นกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือคำสั่ง หรือว่าประกาศต่างๆทำไมถึงมีรูปแบบที่เป๊ะ แล้วก็ดูเหมือนไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีกฎมีกติกาที่แบบเข้มงวดมากๆ คอยคุมอยู่ข้างหลังครับ และวันนี้แหละครับ เราจะมาตามติดการเดินทางของกฎพวกนี้กัน จากยุคที่เป็นกระดาษล้วนๆ สู่โลกดิจิทัลเต็มรูปแบบ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า คำถามก็คือ เอ๊ะ เอกสารราชการฉบับหนึ่งเนี่ย มันมีชีวิตของมันยังไง ใช่เลยครับ มันมีชีวิตของมันจริง ๆ นะ ตั้งแต่การเกิด การเดินทาง ไปจนถึงการจัดเก็บ หรือแม้กระทั่งการทำลาย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมด้วยคู่มือเล่มสำคัญเล่มหนึ่งที่ใช้กันมาแบบ โอ้โห หลายสิบปีเลย จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยก็คือระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. 2526 ครับ ต้องลองนึกภาพตามนะครับว่านี่คือยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะ ทุกอย่างคือกระดาษล้วนๆเลย มีเครื่องพิมพ์ดีด มีการส่งจดหมายกัน แล้วไอ้ระเบียบฉบับนี้แหละครับที่วางรากฐานทุกอย่างเอาไว้แบบแน่นปึกเลย หัวใจสำคัญของระเบียบนี้เลยนะฮะ ก็คือคำว่างานสารบรรณนี่แหละ ฟังดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นศัพท์ราชการธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ความหมายของมันเนี่ยโห ครอบคลุมทุกอย่างจริง ๆ คือมันคือทั้งวงจรชีวิตของเอกสารเลยตั้งแต่แบบเริ่มร่าง รับส่ง เอาไปเก็บ ขอยืมมาดูอีกที จนถึงวันที่ต้องทำลายทิ้ง คือทุกสเต็ปทุกขั้นตอนเนี่ยมีกฎคุมไว้หมดเลยครับ แล้วในโลกของงานสารบรรณเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเหมือนตัวละครหลักๆ อยู่ 6 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นหนังสือภายนอกสำหรับติดต่อหน่วยงานอื่น หนังสือภายในที่ใช้คุยกันเอง ไปจนถึงหนังสือสั่งการที่มีผลบังคับใช้ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมี format มีรูปแบบ มีพิธีรีตองเป็นของตัวเองหมดเลย แล้วเวลาผ่านไป โลกมันก็เปลี่ยนไปไงครับ คอมพิวเตอร์เข้ามา อินเทอร์เน็ตก็มา ทีนี้แหละครับ ระบบที่เคยเป็นกระดาษล้วนๆเนี่ย ก็เริ่มโดนตั้งคำถาม เริ่มมีแรงกดดันว่า เฮ้ย ต้องปรับตัวแล้วนะ ต้องตามให้ทัน และนี่ก็คือไทม์ไลน์ที่เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปในวันนี้ฮะจะเห็นเลยว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งด้วยกัน จากจุดเริ่มต้นในปี 2526 สู่การเปิดรับเทคโนโลยีครั้งแรกในปี 2548 และการปฏิวัติครั้งใหญ่ในปี 2564 เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละช่วงเลย เอาละครับ มาที่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งแรกเลย ปี 2548 อันนี้เนี่ยถือเป็นก้าวแรกที่แบบค่อยๆ ขยับอย่างระมัดระวังของภาครัฐเลยนะ ในการก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัล คือเขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะ แต่เป็นการเพิ่มความเป็นไปได้ใหม่ๆ เข้าไปในกฎ เพื่อให้มันรับกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไป และคำสำคัญที่โผล่เข้ามาเลยก็คือระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่คู่มือราชการยอมรับแบบเป็นทางการเลยว่า การสื่อสารแบบดิจิตอลเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ แล้วก็ต้องเอามาคิดด้วย จุดที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือ การเปลี่ยนคำนิยามของคำว่าหนังสือราชการนี่แหละ คือจากเดิมเนี่ยที่หมายถึงแค่กระดาษเป็นหลักๆ เลยนะ ตอนนี้มันถูกขยายความให้รวมไปถึงข้อมูลข่าวสาร หรือหนังสือที่ได้รับจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปด้วย นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ข้อความดิจิทัล มีสถานะเทียบเท่ากับเอกสารราชการได้เป็นครั้งแรกเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับในปี 2548 ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องอายุการเก็บเอกสาร จากเดิมที่เขากำหนดไว้ว่าเอกสารที่อายุครบ 25 ปีปุ๊บ ต้องส่งไปให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติ ตอนนี้ถูกลดลงมาเหลือแค่ 20 ปีเท่านั้น ก็คือเป็นการปรับให้มันกระชับขึ้น ให้มันเข้ากับยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารมันไปเร็วขึ้นนั่นเองครับ ถ้าการเปลี่ยนแปลงในปี 2548 คือการค่อยๆ เปิดประตูสู่โลกดิจิทัลเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในปี 2564 เนี่ย มันคือการพังประตูเข้ามาเลยครับ เป็นการปฏิวัติของจริงเลย คือพลิกโฉมวิธีการทำงานของราชการไทยไปแบบคนละเรื่องเลย และประโยคที่สำคัญที่สุดของการปฏิวัติครั้งนี้ ก็คือประโยคนี้เลยครับ การติดต่อราชการให้ดำเนินการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก ไอ้คำว่าเป็นหลักนี้แหละครับที่เปลี่ยนเกมไปเลย คือจากที่ดิจิตอลเคยเป็นแค่ทางเลือก ตอนนี้มันกลายเป็นวิธีมาตรฐานไปแล้ว ส่วนกระดาษเนี่ยกลายเป็นข้อยกเว้นแทน การเปลี่ยนแปลงในปี 64 เนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับการวางโครงสร้างพื้นฐานดิจิตอลที่ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการนิยามคำว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบเป็นเรื่องเป็นราวสักที การยอมรับอีเมล ยอมรับ Cloud Computing และที่สำคัญสุด ๆ เลยนะ คือการบังคับให้ทุกหน่วยงานต้องมีอีเมลกลางของตัวเอง เพื่อใช้เป็นช่องทางหลักในการรับส่งเอกสารกัน โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย กฎใหม่ๆ พวกนี้มันส่งผลต่อการทำงานในทุกๆ วันยังไงบ้าง นี่คือขั้นตอนมาตรฐานใหม่เอี่ยมเลยนะฮะสำหรับการส่งหนังสือราชการผ่านอีเมล จะเห็นว่ามันชัดเจนมากๆเลยเริ่มตั้งแต่เอกสารต้องอนุมัติก่อนนะ เสร็จแล้วแปลงเป็น PDF ไฟล์เดียวเลย แล้วก็มีมาตรฐานการตั้งชื่อไฟล์ที่ชัดเจนด้วย จากนั้นก็ส่งผ่านอีเมลกลาง และจุดพีคเลยคือ พอหน่วยงานที่รับเขาตอบกลับมายืนยันปุ๊บ จบ ถือว่าส่งเสร็จสมบูรณ์ ไม่ต้องเสียเวลาเสียกระดาษส่งตัวจริงตามไปอีกแล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ก็คือเรื่องการทำลายเอกสารครับ คือสำหรับหนังสือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ ตามระเบียบปี 2564 เขาบอกเลยว่าไม่มีอายุการเก็บ คือโดยปกติเนี่ยให้เก็บไว้ตลอดไปเลยครับ เก็บตลอดไป เว้นแต่ว่าจะมีเหตุจำเป็นจริง ๆ เรื่องพื้นที่จัดเก็บไม่พออะไรแบบนี้ ถึงจะค่อยมาพิจารณาทำลายเอกสารที่มันเก่ากว่า 10 ปีได้
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ย ก็จะเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่มันครบวงจรเลยใช่ไหมครับ จากโลกที่ทุกอย่างเป็นกระดาษ ค่อยๆ ขยับมาสู่โลกที่ดิจิทัลกลายมาเป็นหัวใจหลักของการทำงานไปแล้ว
กราฟแท่งนี้มันสรุปการเดินทางเกือบ 40 ปีได้แบบชัดเป๊ะเลยครับ จากปี 2526 ที่กระดาษคือทุกอย่างจริงๆ ขยับมาปี 2548 ที่ดิจิทัลเริ่มเป็นทางเลือก และสุดท้ายในปี 2564 ที่ดิจิทัลกลายเป็นแกนหลักของการสื่อสารในระบบราชการไทยไปโดยสมบูรณ์ โอเค การเปลี่ยนผ่านมาสู่ดิจิทัลเต็มตัวแบบนี้เนี่ย มันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ แต่มันก็มาพร้อมกับคำถามและความท้าทายใหม่ๆ เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยไซเบอร์ การจัดการข้อมูลที่มันจะมหาศาลขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของคนทำงานเอง ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือบทต่อไปที่น่าจับตามองมากๆสำหรับวงการสารบรรณของประเทศไทย.